สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ในรถ Honda Accord G7 นั่นน่ะรถรุ่นนี้นี่หลายคนบอกกันเลยว่าอยากเปลี่ยนจออยากเปลี่ยนเครื่องเสียง อยากเปลี่ยนชุดลำโพง อยากทำนั่นอยากทำนี่ทำได้ไหมนะครับ คันนี้ลูกค้า request มาอยากใส่จอ Android 10 นิ้ว หลังจากติดตั้งไปแล้วเป็นแบบไหนไปชมกันดีกว่าครับ นี่เลยครับ หลังจากเราติดตั้งจอ Android 10 นิ้วนะฮะรุ่นนี้ใส่แผ่น DVD ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดควบคุมนี่ควบคุมแอร์อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่โชว์แล้วนะ เราจะมองไม่เห็นว่าเราปรับอุณหภูมิแอร์ว่าพัดลมเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยเราจะไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ได้โชว์ที่หน้าจอตัว Android 10 นิ้วตัวนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ขึ้นมาแน่นอนเลยคือลูกเล่นของตัวจอความคมชัดนะครับ คือปกติเนี่ยถ้ารุ่นนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิทยุนะครับ เราจะบิ้วจอไว้ข้างล่างชิ้นล่างนี้นะครับ แต่นี้ลูกค้าบอกตำแหน่งมันต่ำไป นี่ผมไม่หมายลูกค้าบอกผมไม่หมายขอให้ได้ใส่จอตัวนี้นี่ฮะปรับเอนเข้าหาตำแหน่งลูกค้าแบบนี้นะฮะเล่นได้สบายๆนี่นะครับ มี Netflix นะครับ YouTube นะครับรุกทีวี ไว้ดูทีวีออนไลน์นะครับ VTV ไว้ดูซีรีส์หนังจีนนี่นะครับ มีให้ครบหมดนะครับ ใช้งาน Google Map ฟังเพลงผ่านจุก Spotify ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ปรับเสียงเนี่ยแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ถ้าเข้าไปที่ Equalizer นี่นะครับ ปรับกันแบบละเอียดยิบแบบนี้เลยนะฮะ แล้วมีในส่วนของการตั้ง Time Alignment แบบนี้ตำแหน่งเวทีเสียงได้ครบแน่นอนนะครับนอกเหนือจากนั้นคันนี้ยังเพิ่มในส่วนของกล้องมองหลังเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนี่นะครับ กล้องมองหลังก็มาแบบนี้นะครับ พร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่กดเข้าไปเล่นในส่วนของ YouTube ได้แบบนี้เลยนะกดเข้าไปสักจึกหนึ่งนะครับ volume นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ นี่นะฮะที่พวงมาลัยได้เลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ นะฮะ ผมกอแล้วกันนะฮะให้ฟังคันนี้ลำโพง Mercury นี่ โอ้โหเบสนี่ตึบตับเลยคันนี้ใส่เป็นลำโพง Mercury full set เลยนะครับ มีซับหลุมยางอะไหล่ Mercury ด้วยนะครับ แล้วลำโพงรุ่น C62 นี่tweeter วางคอนโซลแบบนี้นะครับ นี่ความเจ๋งเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ โอเคครับผมฝากไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ใช้รถ Honda Accord G7 รุ่นนี้นะครับ แล้วอยากเปลี่ยนจอแล้วไม่ได้หมายเรื่องต้องดูอุณหภูมิแอร์เพราะว่าเรากด auto มันก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาเปลี่ยนจอก็ได้นะครับ หรืออยากอัปเกรดคุณภาพเสียงเข้าไปให้เบสกระหึ่มตึบตับรายละเอียดเสียงดีๆแบบนี้ คิดถึงได้เลยนะต้องที่เดียวคือที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ Facebook YouTube นะครับ รวมถึงใน IG เราก็มีนะครับ สอบถามชุดโปรโมชั่นต่างๆ ได้ทาง Line at Official ของเรานั่นเองนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาว่าติดตั้งแบบนี้ราคาเท่าไหร่ บวกกับตอนนี้ก็มีชุดโปรโมชั่น ลองแวะเวียนกันเข้ามาทาง Facebook หรือทาง Line แอดได้เลยสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ